สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับวันนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรที่ช่วยทำให้คิ้วดกแล้วก็หนายิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งเป็นสูตรที่ง่ายมากเลยนะคะ เป็นสูตรที่มุกไปเจอในช่องต่างประเทศค่ะ ก็เลยอยากที่จะนำมาแชร์เพื่อนได้นำไปทดลองทำนะคะเผื่อมีเพื่อนคนไหนที่ต้องการที่จะอยากทดลองทำค่ะ ส่วนขั้นตอนวิธีทำจะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมตัวแรกที่เราจะใช้ในสูตรนี้ก็คือยาสีฟันค่ะ จะใช้เป็นยาสีฟันยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะสำหรับยาสีฟันก็ให้เราใช้หนึ่งช้อนชาค่ะ หรือว่ากะปริมาณได้ตามต้องการเลยนะคะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้เจลวัสลีนค่ะสำหรับเจลวัสลีนนะคะ เขาก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ แล้วก็ช่วยทำให้เส้นผมคิ้วแล้วก็ขนตาของเราดกยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ในสูตรนี้เราจะใช้เจลวัสลีนหนึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้น้ำมันมะกอกค่ะ หรือใครที่มี baby oil หรือว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ก็ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หรือว่า baby oil ได้เลยนะคะสำหรับน้ำมันมะกอกเขาก็จะช่วยบำรุงคิ้วแล้วก็เส้นผมของเราค่ะ แล้วก็จะช่วยทำให้คิ้วแล้วก็เส้นผมของเรา แล้วก็ขนตาดกยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ในสูตรนี้นะคะ เราจะใช้น้ำมันมะกอกหรือว่า baby oil หรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้ถ้าทำไม่หมดก็เก็บไว้ตามอุณหภูมิห้องได้นานเลยค่ะสำหรับขั้นตอนที่การทำสูตรนี้ก็ง่ายมากเลยค่ะทุกคนก็ให้เราหาเวลาว่างในการทำสูตรนี้ได้เลยนะคะ จะทำในช่วงวันหยุดหรือว่าช่วงเลิกงานหรือว่าช่วงก่อนนอนก็ได้ค่ะ ก็ให้นำส่วนผสมทาให้ทั่วคิ้วของเราได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเราค่อยเช็ดออกหรือว่าล้างออกค่ะ หรือใครทำในช่วงก่อนนอนนะคะ จะทาทิ้งไว้ตลอดทั้งคืน ตื่นเช้ามาค่อยล้างออกก็ได้ค่ะ สูตรนี้ก็สามารถที่จะทำได้ทุกวันนะคะ ก็ไปทดลองทำกันดูได้ค่ะทุกคนเป็นสูตรที่ง่ายมากเลยนะคะ เป็นสูตรที่ช่องต่างประเทศเขานิยมทำมากๆเลยนะคะ ทุกคนมีหลายๆช่องเลยค่ะ ที่เป็นช่องต่างประเทศนะคะ ที่เขานำในสูตรนี้มาแชร์ค่ะ ทุกคนก็ไปทดลองทำกันดูได้นะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดี